สวัสดีครับ สงวนชัยมอเตอร์ช็อปครับ วันนี้เรามาออกงานกันที่ ตำบลวังแขมนะครับ พร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษ แล้วก็ เดี๋ยววันนี้มีแนะนำรถนะครับ ก็ไปเริ่มที่ตัวแรกเลย PG-1 ตัวนี้เนี่ยเปิดตัวมาได้ไม่เท่าไหร่เองนะครับ เพิ่งเปิดตัวมา เดี๋ยวเราไล่กันไปเลย ตั้งแต่ หัวยันท้ายเลยดีกว่านะครับ สเปครถ อ่ามาดูที่ไฟหน้าครับ ไฟหน้าเป็น ฮาโลเจนนะครับ แบบโคมกลม นะครับ แล้วไฟเลี้ยวก็เป็นแบบเป็นยางนะครับ ให้ตัวได้ เวลาที่เราเอารถไปลงไปลุย นะครับ เวลาสั่นเนี่ยมันจะไม่หักไม่แตกง่าย
อืม
นะครับ ไปที่แฮนด์นะครับแฮนด์บาร์ยกสูง แต่ก็ไม่ไม่ได้สูงมากนะครับกำลัง ขับสบายอ่ากำลังขับสบาย
กำลังดีใช่ไหมคะ
องศากำลังขับสบายนะครับ ส่วนพวก ประกับต่างๆนะครับ ก็มีไฟเลี้ยวนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ แตร ไฟต่ำไฟสูงนะครับ แล้วก็มีไฟพาร์ทนะครับ ก็คือลิฟต์ไฟนั่นเอง นะครับ แล้วก็ส่วนฝั่งนี้ก็มี run stop นะครับไว้ดับเครื่อง safety นะครับ แล้วก็มีไฟพาหมากด้วย มีไฟพาหมากให้นะครับ แล้วก็มีสตาร์ทมือ นะครับอ่ะไปที่ ตัวบังโคลนนะครับบังโคลนก็ยาวยาวพอควรเลยนะครับ ยาวไปถึงข้างล่างเลย เวลาที่เราไปลุยเนี่ยดินมันจะไม่ดีดกระเด็นเข้าเข้าถึงหน้าเครื่องนะครับ ข้างหน้าเป็นดิสเบรกนะครับ พร้อมมาพร้อมกับล้อ สิบหก นิ้ว ส่วนหน้ายางเนี่ย เก้าสิบร้อย ในรถคลาสนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าหน้ายางอาจจะหน้ากว้างนิดนึงเพื่อเวลาที่เราลุยนะครับ มันจะข้ามอุปสรรคได้ง่าย
อ่าใช่เพราะว่ารุ่นนี้ที่ออยดูรีวิวมาเขาบอกว่าขับบนถนนดำก็ได้
อืม
คือใช้งานได้สองอย่างเลยอย่างอย่างบางคนเนี่ยบางสไตล์เนี่ยเน้นเป็นแบบแนว enduro เนาะ
อ่าครับ
อ่าแต่อันเนี้ยคือเขาออกแบบมาแล้วว่าขับขี่บนถนนดำก็ได้หรือจะเข้าป่าเข้าสวนก็ได้
ใช่ อ่าครับ แล้วก็เป็นล้อซี่ลวดก็เหมาะ
อ่า
เหมาะกับเวลาที่เราเอาไปลุยนะครับ มันจะซับแรงได้ดีกว่า
อ่าฮะ
นะครับส่วนตัวกระบอกโช้คนะครับ ยาว นะครับ
ตัวกระบอกโช้คยาวน่าจะยาวสุดในรุ่นนี้แล้วที่ราคานี้นะคะอยู่ที่ประมาณร้อยสี่สิบมิลลิเมตร
อ่า เป็น telescopic นะครับ มีกันฝุ่นนะครับกันฝุ่นให้เรียบร้อยนะครับ
ให้เรียบร้อย อืม
ตามแบบฉบับพวกแบบรถ Enduro นะครับ อันนี้ก็เป็น Enduro น้อยๆนะครับ ปอดอยู่ด้านหน้านะครับ ปอดอยู่ด้านหน้ารับลม นะครับ ปอดอยู่ด้านหน้ารับลมใต้แผงคอรับลมได้ดีกว่า แล้วก็ปอดอยู่สูงมันจะลุยน้ำได้เยอะ
อ่า
นะเวลาปอดอยู่สูงมันจะ อากาศเข้าทางนี้ มันก็จะลุยน้ำได้เยอะหน่อย
อ่าฮะ
นะครับ
แล้วที่สำคัญคืออ่ารุ่นเนี้ยด้วยราคาที่แค่เนี้ยแต่ว่าระยะที่เขาให้อ่ะจากข้างใต้
ใช่ ground clearance ร้อยเก้าสิบมิลลิเมตรนะครับ
ข้างใต้มาจนถึงพื้น อ่าภาษาช่างเรียก
อาพูด
ground clearance เนาะแต่ว่าถ้าพูดตามภาษาคนบ้าน
อ่า ก็คือใต้ท้องแหละ
ๆอ่าใต้ท้อง
ใต้ท้องมันสูงเกือบเกือบยี่สิบเซนนะครับ มาถึงตรงนี้
ใช่ใช่
อ่า เกือบยี่สิบเซนนะครับ
ให้มาเลยสูงสูง
ลุยได้เลยนะครับ
อ่า ครับผมไปตรงไหนต่อครับ
อ่า ส่วนอันนี้ก็เป็นดีไซน์นะครับ ดีไซน์ของตัวรถนะครับ Fairing ที่สวยงามนะครับ เป็นสีแบบมีสีสีนะครับ รุ่นนี้มีสีสีก็จะมีสีน้ำตาล มีสีฟ้า สีเหลือง แล้วก็สีดำ
ใช่ สีเหลืองมาแล้วออกไปแล้วเมื่อวาน
นะครับ อ่า สีเหลืองวันนี้เราขายออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกค้าโดนใจมากครับ ส่วนเวลาลงไปคล่อมแล้วเนี่ย รู้สึก feeling
อ่ะพี่
แน่นๆแน่นๆหน่อยนะครับ
อ่ะพี่ปาล์มลอง ลองคอมให้ดูหน่อย อันนี้พี่ปาล์มสูงร้อยแปดสิบสามนะคะ
อ่าร้อยแปดสิบนะครับ นี่
เดี๋ยวขออนุญาตไปไกล
เห็นว่า ถ้านั่งมันจะพอดีนะครับ
ขออนุญาตถอยหลังเดี๋ยวไงหลัง อ่ะ
ถ้านั่งพอดีก้นก้นไม่ล้นเบาะ
ระหว่างมีลูกค้า นี่คนสูงร้อยแปดสิบสามนะ
นี่ขนาด นี้ขนาดตัวใหญ่ๆนะ
เออเดี๋ยวขอถ่ายข้างๆให้
อ่านี่แบบปกติขี่บิ๊กไบค์นะครับ อันนี้ก็ก้นไม่ล้นเบาะ ตบเกียร์เข้าง่าย
อ่า โอเค
นะครับ
นี่งาน fairing คือดีมากเลยนะกรอบ
อ่าช่วงช่วงช่วงการจับไม่ไม่โน้มนะครับ ลองลองถ่ายดูช่วงช่วงการนั่ง
ช่วงการจับ เอาด้านหน้าหรือด้านข้าง
ถ่ายด้านข้างด้านข้างอย่างนี้
โอเค พี่ปาล์มบอกให้ถ่ายมุมไหนบอกได้เลย
อ่าดูนะครับ เห็นไหมมันจะไม่ก้ม มันจะไม่ก้ม ขี่แล้วจะเป็นอย่างนี้
อ่า
ไม่เมื่อยครับ ไม่เมื่อยขี่มันแต่ถ้าขี่ไกลๆก็อาจจะต้อง ก้มเอง
อื
<laughs> ลดการปะทะลมนิดนึงนะครับ
ม
อ่า ประมาณนี้
สำหรับเบาะเบาะก็คือไม่กว้างมาก
อืม
คือสำหรับสายวิบากอ่ะ เวลาจะยืนจะอาจจะยืนขับก็ได้ก็จะง่าย
แต่นั่งไม่เมื่อย
เพราะเราไม่ต้องอ้าขากว้างไง
อ่า พูดถึงยืนขับนะครับ ตัว พักเท้า มันจะถอยมาข้างหลัง นะครับ มันจะไม่ไม่ forward มาข้างหน้าเหมือนพวกรถแม่บ้าน อ่าถ้าเป็นถ้าเป็นรถแม่บ้านจะ
อ่า
forward มาประมาณนี้ ประมาณนี้
อ่า
เวลาขี่ปุ๊บเท้าเราจะไปข้างหน้าหน่อยหนึ่ง
อ่าฮะ
อ่า แต่ตัวเนี้ย เราจะไว้ตรงกลางเวลาที่เรายืนขี่นะครับ มันจะ balance ได้ดีกว่า
โอเค ก็คือสำหรับถ้านั่งจะนั่งขี่ก็ได้ยืนขี่ก็ได้ก็จะสบายสำหรับผู้ขับขี่นะคะ
อ่าได้ ได้ครับ
สนใจรถไหมครับ นี่นายแบบ
นะครับ อ่ะ
โอเค ไปที่ส่วนไหนอื่น
ไปดูที่เบาะครับ
โอเค ไปดูที่เบาะนะ
เบาะเป็นไขแบบนี้นะครับ ถังน้ำมันอยู่ใต้เบาะ
ตอนนี้ถังน้ำมันก็จะอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่งแล้วก็เขาเคลมมาว่าได้
ห้าจุดหนึ่งครับ
ห้าสิบแปด กิโลต่อลิตร
อืม
จ้ะ
ก็มีเลขเครื่อง เอ่อ เลข เลข เลขตัวถังอยู่นี่นะครับ
ครับ
อ่า แล้วสำหรับอุปกรณ์ก็จะมีไขควงให้ ส่วน ตัวเบาะท้าย แล้วก็สามารถสามารถไปแต่งได้
ใช่ ตัวนี้สามารถซื้อตัวแต่งเพิ่มได้ก็จะเป็น อ่า มีเบาะเขาเรียกอะไรตะแกรงท้าย
อ่าเบาะตะแกรง
ตะแกรงท้าย แล้วก็ที่แถมมาให้ใน ในตัวรถอะค่ะ เราสามารถใช้ไขออกได้เลย
อืม
ขันออกได้เลย
อ่าขันออกได้เลย
อ่า แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นตัวแต่งได้เลยนะคะแต่ง
ครับ
แต่งได้เองง่ายๆ แล้วก็ ในส่วนของขาพัก เขาเรียกขาพักหรือเปล่า
อ่าขาพักเท้า
อ่า ขาพักเท้า
คนซ้อน
ส่วนคนซ้อนเนี่ย ถ้าเกิดวันไหนเราไปออกทริปคนเดียว เราก็ไม่ต้อง เขาเรียก
ถอดออก
ถอดออกได้เลยถอดออกก็ได้อันนี้ถอดออกได้เองแล้วก็ส่วนนี้ที่จะเป็นคะแนนนะคะเปลี่ยนแบตเตอรี่อะไรต่างๆก็สามารถถอดน็อตได้เองเลย
อ่าถอดออกได้ อืม
เนาะอ่ะพี่ปาพูดส่วนไหนต่อครับ
ครับผม อ่ามาที่ช่วงท้ายก็จะเป็นเหมือนกันนะครับไฟเลี้ยวเป็นแบบยางนะครับเวลาเราเข้าป่ามันจะเป็นแบบยางทั้งทั้งก้อนเลยนะครับ
อ่า
อ่าให้ตัวได้ทั้งหมดนะครับเวลาเราลุยเนี่ยมันไม่แตกหักง่าย นะครับ
อ่ะเดี๋ยวบางคนสงสัยทำไมแบบให้มันเป็นยางอะไรอย่างเงี้ย
อ่ามันมันไม่ได้หลุดนะมันไม่ได้หลวมนะเขาเอาให้ไว้ให้ตัว
แต่มันเอาไว้ให้ตัว
อืม
เนาะสายลุยอย่างเงี้ยเวลา
เวลาลุยใครที่เข้าป่าเอนดูโรจะรู้มันกระกระแทกนะครับถ้าเป็นพวกแบบยึดตายตัวเงี้ยแตกหักแน่นอน
เออ ใช่ใช่อันนี้เวลาโดนต้นไม้เกี่ยวใบไม้เกี่ยวอะไรเงี้ยเราเข้าป่าเนาะเข้าป่าหญ้าป่าหญ้า
อ่า ใช่เพราะว่าอย่างอย่างขนาดบิ๊กไบค์บางรุ่นที่เป็น Dual Purpose อ่ะ
อืม
เอ่อบางตัวมันจะเป็นไฟแบบยึดตายตัวมันไม่ได้เป็นยางให้ตัว
อ่ะฮะ
ก็แตกเหมือนกัน
ก็แตกง่ายแล้วก็ทีนี้ส่วนหลอดไฟที่ไม่ได้เป็น
อืม
แอล อี ดี มาให้แต่ให้เป็นฮาโลเจนหรือว่าเป็นขั้วหลอดเนี่ย
อ่าตัวข้างหลังเป็นเป็นหลอดเขี้ยวนะครับหลอดหลอดธรรมดานะครับหลอดไส้ทีนี้มันถอดเปลี่ยนง่าย
อ่า ใช่แล้วก็มันไม่แพงด้วยเวลาเราอ่ะไปสายบุกบุกลุยๆอ่ะเกิดมีปัญหาอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยเราไม่ต้องยกทั้งโคมไงข้อดีของมัน
อืม ใช่ ถ้าเสียอยู่ต่างจังหวัดก็เปลี่ยนได้เลย
เออข้อดีของมันคือแบบไฟเฟยถ้าเราจะสำรองหาง่ายหน่อย
นะครับ อ่าข้างหลังเป็นหลังดำนะครับก็แบบฉบับรถลุยอยู่แล้ว อ่าเบรกเบรกหลังเป็นเหล็กเบรกดำนะครับล้อเท่ากันนะครับสิบหก
นี่ เบรกอะไร
เก้าสิบ ร้อย
ใช่
อืมนะครับ
หน้าหลังเท่ากันเลยเวลามีปัญหาก็เปลี่ยนง่ายค่ะไม่ต้องไปจำว่าหน้าเท่าไหร่หลังเท่าไหร่ก็ไป
อ่าเพราะว่า Enduro ส่วนมากมันจะเป็นหน้า สิบเก้า ยี่สิบเอ็ดอะไรพวกนี้แล้วข้างหลังก็เป็นสิบแปดอันนี้ไม่ต้องอันนี้สิบหกเท่ากันเพราะมันเป็นไซส์มินิลงมาหน่อย
อืม ฮะ
นะครับมาที่ตัวเครื่องนะครับตัวเครื่องจะเป็นพื้นฐานเดียวกับฟินนะครับแต่ว่าทดรอบ ทดรอบขึ้นก็ทำให้ออกตัวได้
ได้ดีขึ้น
ดีขึ้นนะครับ
ความเร็วต้นจะดีขึ้นนะคะฟันเขาเรียกอะไรเฟืองหน้าอยู่ที่สิบสามข้างหลังสี่สิบ
อ่า อ่านะครับ ก็จะรอบออกตัวดีขึ้นแล้วก็เวลามีกำลังฉุดนะครับเวลาขึ้นเขาส่วนตัวเครื่องก็คือ
เออ
แรงม้าสูงสุดเก้าแรงม้านะครับที่ เจ็ดพัน รอบอาจจะสูงนิดนึงนะครับอาจจะสูงนิดนึงแต่ปกติเราคงจะขี่ไม่ถึงหรอก
อืม
ขี่อยู่ประมาณ สี่ห้าพัน ส่วนตัวนี้เนี่ย แรงบิด เก้าจุดห้า นิวตันเมตร อยู่ที่ ห้าพัน รอบก็อยู่ที่เวลาเราใช้งานพอดีอยู่ประมาณ สี่ห้าพัน
ไอ้พวกแรงบิดอะไรเงี้ยค่ะมันเขาเรียกว่าอะไรนะ จะถามว่าอะไรวะ
แรงบิดเอาไว้ออกตัวแรงม้าคือความเร็วที่พุ่งไปข้างหน้า อ่า
อ๋อโอเค
แรงบิดคือเวลาเราขึ้นเขาอันนั้นใช้แรงบิด
อ่า
อ่าแรงบิดยิ่งสูงเราขึ้นเขาได้มีกำลัง
อ่าฮะ
ทีนี้เวลาเราขึ้นขึ้นเขาเนี่ย ถ้าสเปคมันมาที่ ห้าพัน รอบแรงบิดสูงสุดเราก็ควรจะบิดอยู่ประมาณนั้นแหละมันจะได้แรงบิดที่สูงสุด
อ๋อเพราะว่าเวลาขึ้นเขามันขึ้นเนินอะไรเงี้ยต้องมีแรงบิดที่มากหน่อยเพื่อให้ส่งรถ
ใช่ ใช่
ขึ้นไปได้ง่ายอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
มันจะไม่เหมือนสมมติว่าจะเป็นรถสปอร์ตเนี่ยแรงบิดมันจะไปไกลเลยไปเป็นแปดพัน
อืม
เป็นหมื่นรอบ อันนั้นแรงบิดมันจะไม่เยอะเท่าไหร่ไม่เหมือนพวกรถเดินทางรถเดินทางแรงบิดจะมารอบต่ำอืม
อ่า อ๋อ อ๋อแรงบิดเยอะมาที่รอบต่ำ
ใช่
ประมาณนั้น
มันก็จะขึ้นเขาได้ดี
โอเค อันนี้ขอทวนอีกรอบนะคะ
นะครับ
PG-1 จะมีอยู่สี่สีมีสีน้ำตาลสีเหลืองสีฟ้าแล้วก็สีดำ
อืม
วันงานอ่ะวันเนี้ยดอกเบี้ยศูนย์จุดเอ้ยหนึ่งจุดศูนย์เก้า
อ่าหนึ่งจุดศูนย์เก้า
แล้วก็เงินสดลดไปเลยหนึ่งพันบาทซื้อสดหรือผ่อนก็ได้เนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็ใช้บัตรประชาชนใบเดียว
ตัวนี้คนสนใจเยอะมากแล้วก็ สำหรับของ โอ อี เอ็ม นะ ของแต่งของ Yamaha มันจะมีเป็นแพ็คนะครับมีก็แบบ
อ่าฮะ
Tracker Tracker คงเห็นหลายที่แล้ว แล้วก็มีแบบแนวแคมปิ้ง ก็ลองไปตามดูกัน
อืม
เพราะว่าทาง Yamaha เนี่ย ถ้าใครอยากซื้อเป็น box set ซื้อเป็นบล็อกได้เลย แล้วใส่ตั้งแต่หัวยันท้ายเลย
อ่า
อ่า หรือจะใช้ซื้อทีละชิ้นก็ได้
แอบไปดูรีวิวตามเพจเหมือนกันนะที่เขาแต่งมาเต็มๆแล้วสวยอ่ะ
สวยมาก สวยมากนะครับ
สวยเลย
จริงๆ เห็นก็สวยแล้วล่ะ
ใช่ใช่ใช่
<laughs> เห็นตัวมันก็สวยแล้วล่ะนะครับ
เดี๋ยวจะ insert ของแถมให้นะคะ วันนี้แถมหมวกกันน็อกมูลค่า สองพัน กว่าบาทให้ด้วย
อ่า ของแถมแจ่มมาก
หมวกกันน็อกอย่างสวย
ของแถมสวยมากแล้ว แล้วตัว inner หมวกนี่คืออย่างดี
เออ
นะครับ เดี๋ยวจะถ่ายดู
แถมลูกค้าไปแล้วอ่ะไม่รู้จะมีถ่ายหรือเปล่า เดี๋ยว insert เป็นรูปเอาแล้วกัน
อ่าเดี๋ยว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 เป็นให้ดูนะครับมีพวกเอ่อกรอบป้ายทะเบียนนะครับ
เออฮะ
แล้วก็มีจากของคาเท่ให้ด้วยเป็นที่รองแก้วเล็กๆ
อืม
สวยๆนะครับ
ในงานนะคะ วันนี้แถมเสื้อแจ็คเก็ตหมวกกันน็อกหลายๆที่
เต็มที่เลย ซื้อกับสงวนชัยมอเตอร์ช็อปเต็มที่ไปเลย
วันนี้จัดที่วังแขมเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวลองติดตามในเพจดูว่าจะไปจัดที่ไหนอีก
ครับ
ในคราวหน้าในอำเภอถัดๆไปนะคะ
ครับ
แว่วๆว่าน่าจะเป็นคลองลานแหละ
อืม
เนาะ ลูกค้าอยู่คลองลานก็เยอะอยู่
ครับผม
โอเคครับ เดี๋ยวไว้รีวิวรุ่นอื่น
โอเคก็ ประมาณนี้ครับ อาจจะไม่ลึกมากแต่ว่าก็รู้สเปคทั้งหมดตั้งแต่หัวยันท้าย
อ่า ถ้าใครมีคำถามนะคะ
อืม
อยากสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถกดไลค์แฟนเพจไว้ได้ เข้ามาสอบถามได้ที่เพจ นี่ สามล้อเราก็มีขายนะ เดี๋ยวไล่รีวิวไปทีละรุ่นแล้วกันเนาะ
อ่าครับผม
โอเค ตัวนี้แกนฟิลาโนสีน้ำเงิน ตัวจริงสวยเวอร์ ไปแล้วค่ะ ลาก่อนค่ะสวัสดีครับ
แล้วครับสวัสดีครับ